สวัสดีครับพบกับช่องก๊อฟเทคคอนส่งวันนี้อาจจะเป็นของป๋าเจดแล้วก็จะมีHonda Giorno แล้วก็แอมของ น้องลอยสุขแจ่มนะแล้วก็ test ดอกส่งของบ่าวภูไทย นี่ฮะ test ส่งดอกนะครับผมดอก10นี้เป็น Pcx160 นะครับของ JBL นะ ก็คือลูกค้าซื้อของ JBL มาคู่นี้รู้สึกว่าใน Lazada มันจะ 1,400 หรือ 1,500 เลยนะครับผม ดอกคู่นี้นะ มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้เลยนะที่มีอัศเจรีแล้วก็ JBL แล้วก็ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะเป็นดอก6นิ้ว แรงๆเลยตัวนี้ไม่มีแตกเบอร์ รองรับได้ทุกแอมทั้ง power ทั้งแอมจิ๋วทั้งต่างๆแล้วก็ sub แบบนี้ไว้คู่นะแม่เหล็ก120แล้วก็ อันนี้จะเป็น U-box ของลูกค้านะก็คือก๊อปปิดไว้หมดเลย แล้วก็ปีของลูกค้าด้วยนะลูกค้าซื้อมาเป็นปีโมนะครับด้านในที่ว่ามันจะมีกระจกสีใสๆอยู่ รู้สึกว่าจะ พันต้นๆนี่แหละไม่งั้นก็พันกลางๆนะจะเป็นมีร่องรอยการ modify ก็คือพวก C poly เป็น C เกรดนะ C เกรด poly หมดเลย รับทราบ ก็เดี๋ยวลอง test ดูแล้วกัน ลูกค้ามาติดตั้งนะอันนี้ของป๋าเจดนะครับ ก็คือวิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับก็คือจะทำแบบนี้ไว้นะ ทำเดือยอย่างนี้ไว้แล้วก็ไปขันแบตเตอรี่แล้วก็มาต่อตรงนี้เลย มันจะมีบวกลบอยู่ มันจะได้ง่ายทั้งการติดตั้งแล้วก็ต่างๆเล่นเลย อันนี้คือ เนี่ยฮะ กลางแหลมก็ไม่ต้องเปิด sub แล้ว กินขาดเลย สเตอริโอด้วย ถ้าจะให้เป็น mid low ก็ เร่ง mid bass เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ได้เร่ง sub นะ แล้วก็แอมสร้างนะครับเป็นแอมสร้างไม่มีขายที่ไหนนะเป็น sink คอมพิวเตอร์เห็นไหมอยู่ข้างในเนาะ ใช้อะแดปเตอร์เปิดก็ได้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์73 วัตต์ ที่เป็นที่ชาร์จนะครับผมเวลาเปิดเบสแล้วมันจะขึ้นสีแดง อันนี้เป็น12เป็น 14.6 โวลต์5 แอมป์นะ73 วัตต์ ก็คือสามารถเปิดแอมป์ของก๊อฟได้เฉยเลย เปิด sub นะ ปีดังคมมาก ดอกดีด้วย อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้นะ เพราะว่าเขาขายเป็นคู่ คร่าวๆ เดี๋ยวมันจะล้ม รอติดตั้งนะครับ มาเนาะ ก๊อฟลุยจีโอโน่ต่อเด้อ